หมายรับสั่งที่ แปดสามเจ็ดเก้า สำนักพระราชวังลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนางบุญธรรมนนแก้วเป็นกรณีพิเศษณวัดดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา พระราชทานเพลิงหน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนางบุญธรรมนนแก้วเพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงศ์สุวิมลเลขาธิการพระราชวังครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพนางบุญธรรมนนแก้ว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางบุญธรรมนนแก้ว ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตร ธิดา และหลานหลาน ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวนนแก้ว